สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนนะคะ ตอนนี้นะคะหมามาต้อยป๊าป๊าโทมัสและคาร่าเรามารับนะคะ ต้นคริสต์มาสนะคะ ต้นคริสต์มาสนะคะป๊าป๊าโทมัสสั่งมานะคะ จากอเมริกานะ สูงนะคะ เจ็ดจุดห้า เนาะ เจ็ดจุดห้า เมตร หรือว่า สองร้อยยี่สิบแปด เซนติเมตรนั่นเองนะ สองร้อยยี่สิบแปดเหรอ <laughs> นะคะ ต้นคริสต์มาสนะคะ สั่งมาจากอเมริกานั่นเองนะคะ นี่นะคะ เรากำลังมารับนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจัด เขาเรียกว่าอะไร จัดต้นคริสต์มาสที่บ้านนะคะ ไปจัดที่บ้านนะคะ ก็เตรียมอุปกรณ์อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็ไปเตรียมกันนะคะโอ้ยตอนนี้หนาวมากนะคะ รู้สึกว่าจะศูนย์องศานะคะ หนาวมากนะคะ เช้าเช้าวันนี้นะคะ ตอนเช้ามาเรามารับต้นคริสต์มาสกันนะคะ เพื่อไปจัดที่บ้านนั่นเองนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ ดีอากาศหนาวๆนะคะ ตอนนี้นะคะ โอ้ยหนาวเย็นมากเลยนะคะ เช้าๆนะคะ เช้าวันนี้นะคะ เรามารับต้นคริสต์มาส เดี๋ยวป้าโทมัสจะเอาใส่รถนะคะ นี่ค่ะน้องคาร่าน้องคาร่าก็เล่นกับป๊าป๊าโทมัสใหญ่เลยนะคะ คาร่าชอบขี้อ้อนนะคะ อยากให้ป๊าป๊าอุ้มนะคะ อ่า ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ วันนี้นะคะ พาเพื่อนๆนะคะ มารับนะคะ ต้นคริสต์มาสนั่นเองนะคะ เดี๋ยว อ่า ถ้าจัดต้นคริสต์มาสที่บ้านแล้วยังไง เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปเนาะ ส่งให้เพื่อนๆดูว่า อ่า ต้นคริสต์มาสด้านในมันจะเป็นยังไงมั่งเนาะนะคะ เพราะว่าสั่งมาไกลนะคะ จากอเมริกาเลยนั่นเองนะคะ นะคะ น่าจะสั่งมาหลายวันละนะคะ ตรงนี้นะคะ น้องแมวก็เดินมานะคะ น้องแมวดำน่ารักน่ารักนะคะ หน้าบริษัทของเพื่อนป๊าป๊าโทมัสนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมามาต้อยนะคะป๊าป๊าโทมัสและคาร่าเราก็จะเตรียมตัวกลับบ้านกันนะคะ เอาต้นคริสต์มาสนะขึ้นรถนะคะ แล้วก็ เอาไปจัดกันที่บ้านนะคะ จัดกันที่บ้านเคลียร์พื้นที่จัดกันนะคะ อากาศหนาวมากคาร่าก็จะเล่นกับน้องแมว น้องแมวเดินหนีแล้วนะคะ <laughs> นะคะ อันนี้ก็หน้าบริษัทนะคะของเพื่อนป๊าป๊าโทมัสนั่นเองนะคะ ก็ขายไอศกรีมนะคะ ด้านในจะเป็นห้องที่แบบ เก็บความเย็นเลยนะคะ นี่นะคะ อ่า เดี๋ยวป๊าป๊าป๊าโทมัสจะเอาขึ้นรถแล้วมั้งนี่นะคะ ต้องขายให้ก่อนสูงนะคะ สูง เดี๋ยวเราไปจัดที่บ้านนะคะ แต่มาม่าต้อยรู้สึกว่าปีที่แล้วเหมือนว่าจะซื้อสูงกว่านี้นะคะ แต่ว่าป๊าป๊าโทมัสบอกแค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะ เพราะว่าบ้านเราหลังเล็กเนาะนะคะ เราอยู่เป็นโวนุ้งเราไม่ได้อยู่เป็นบ้านไงนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Karla Mädchen Thai ในเยอรมัน และมาม่าต้อยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายป๊าป๊าโทมัสคาร่า บ๊ายบาย คาร่า คาร่า บ๊ายบาย